ที่ศาลาบัณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 100 วันพระราชทานศพ ท่านผู้หญิงทัศนีย์ บุณยคุปต์ ท่านผู้หญิงทัศนีย์ บุณยคุปต์ สกุลเดิม อิศรเสนา ณ อยุธยา เป็นธิดาของพระยาภรตราชา กับท่านผู้หญิงขจร ภรตราชา เกิดเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2465 ณ กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์ และประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยม จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาได้รับทุนสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งสหรัฐอเมริกา ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอก คณะศึกษาศาสตร์ ด้านการศึกษาประถมวัย จากมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา เคยดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่ และผู้จัดการคนแรกของโรงเรียนจิตรลดา เคยถวายการสอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ เมื่อเกษียณอายุราชการได้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาโรงเรียนจิตรลดา และเป็นอาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สอนวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จนถึงอายุ 92 ปี ท่านผู้หญิงทัศนีย์ถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลว เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2566 สิริอายุ 100 ปี